Benvenuto I ชื่อ Sirano นะ เป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนจากอิตาลีอ่าสำหรับในวันนี้คลิปที่ I จะทำนั้นไม่ได้เกี่ยวกับการติดตั้งโปรแกรมแต่อย่างใด แต่เป็นการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ที่พวก you อาจจะเจอได้ในชีวิตประจำวันน่ะนะ และหัวข้อในวันนี้ก็คือภาษานั่นเองอ่าถ้าพวก you สังเกตตรง list ภาษาแห่งนี้จะมีถึง สาม ภาษาด้วยกันก็คืออังกฤษ ไทย แล้วก็อังกฤษอีกรอบหนึ่ง ซึ่งการที่มันมีภาษาโผล่มามากมายขนาดนี้เนี่ย มันทำให้เวลาเราต้องมานั่งเปลี่ยนภาษาเนี่ย มันจะเกิดความซ้ำซ้อนเป็นอย่างมาก ดังนั้นเราต้องแก้ไขมันนั่นเอง อ่าจากนั้นเรามาดูวิธีแก้ไขกันดีกว่า ก่อนอื่นเลยถ้าพวก you คลิกไปที่ภาษาที่เราติดตั้ง พวก you จะเห็นว่าพวกเรามีแค่ภาษาอังกฤษซึ่งเป็น United States และภาษาไทยเท่านั้น แต่ว่าใน list ที่โชว์เนี่ย มันมีภาษาอังกฤษซึ่งเป็น United Kingdom ด้วย ดังนั้นเราต้องเอามันออกซะก่อน อ่าแล้วจะเอาออกยังไงล่ะ สิ่งที่พวก you ต้องทำก็คือเพิ่มภาษา นั่นเอง แล้วพวก you ก็ต้องหาไปที่ English นี่นั่นเอง United Kingdom next ไป next install หลายคนอาจจะถามว่า อ้าว ทำไมต้องติดตั้งภาษา United Kingdom เข้าไปด้วยล่ะ เราไม่เอาไม่ใช่เหรอ สาเหตุก็เพราะว่าไอ้ United Kingdom เนี่ยมันโผล่มาเพราะว่า Windows บังคับติดตั้ง แต่ว่าเราไม่ได้ติดตั้งโดยตรง ดังนั้นเราจะมองไม่เห็นมัน ดังนั้นการที่เราต้องการที่จะถอนติดตั้งมันนั้น เราจำเป็นต้องติดตั้งมันซะก่อน แล้วก็ถอนด้วยตัวมันเอง ถ้าเกิดทำอย่างนี้แล้วตัวภาษาก็จะหายไปอะนะอ่าแล้วแล้วพวกเราก็ติดตั้งเสร็จอ่าจากนั้นสิ่งที่พวก you ต้องทำก็คือ เช็คว่าไอ้ที่เราติดตั้งเนี่ยมันมีประเภทของคีย์บอร์ดตรงกับที่ list ภาษาเราโชว์ไหม อย่างตรงนี้โชว์ว่าภาษาอังกฤษ United Kingdom มีคีย์บอร์ด United Kingdom ซึ่งก็ตรงกับที่เรามีใน list อยู่แล้วว่าเป็น United Kingdom จากนั้นที่เราต้องทำก็คือ ถอนการติดตั้งมันในทันทีนั่นเอง โดยการกดไปที่นี้แล้วก็ remove ไปอ่าจากนั้นมาดูที่ list ภาษาอีกทีนะอ่าเราเหลือแค่สองภาษาแล้ว มันไม่ซ้ำซ้อนแล้วใช่ไหม แต่ยังก่อน ถ้าเกิดพวก you จบตรงนี้แล้ว restart คอมพิวเตอร์เนี่ย ตัวคอมพิวเตอร์มันก็จะกลับไปติดตั้ง United Kingdom มาให้พวก you อีกรอบนึง ซึ่งมันจะก่อให้เกิดปัญหาว่าพวก you ต้องมานั่งแก้อย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมา ดังนั้นสิ่งที่พวก you ต้องทำก็คือ ไปที่ Control Panel อ่าไปที่ Control Panel นะ จากนั้นพวก you เลือกไปที่ Category อันใหญ่สุดนี้เลย แล้วก็คลิกไปที่ Clock and Region ดังนั้นคลิกตรงนี้ อ่า แล้วพวก you มาที่ตรง Administrative พวก you จะเห็นตรง Copy Setting ตรงนี้นะ กดเข้าไป แล้วพวก you ก็ติ๊ก สอง ช่องนี้ได้เลย ตรง Welcome Screen กับ New User Account เนี่ย ติ๊กไปเลย สอง อัน อ่า อย่างนี้แหละ แล้วก็กดโอเคไป หลังจากที่มันทำการปฏิบัติการเสร็จแล้วเนี่ย อ่า มันจะโชว์ Restart Now นะ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเกิดพวก you กดไปเนี่ย พอครั้งถัดไป ไม่ว่าจะ Restart อีกกี่ครั้ง คอมพิวเตอร์ก็จะเหลือ สอง ภาษา ไม่มีภาษาที่มันซ้ำซ้อนเพิ่มขึ้นอีกต่อไปแล้ว เป็นยังไงง่ายใช่ไหมล่ะ ถ้าพวก you ชื่นชอบคลิปประเภทนี้ พวก you ก็ติดตามไอได้ตลอดเวลาเลยนะ แล้วเจอกันนะทุกคน Arrivederci.